สวัสดีท่านผู้ชม สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า วันนี้บ่าวหมีมาหาสาวโพสี ว่าสิอันมาสู่เพิ่นไปสอนกุ้งเนาะเพราะว่าผายผายเพิ่นมีกุ้งหลายเพิ่นว่ามื้อก่อนบ่าวหมีคุยกับเพิ่นว่า เพิ่นมาสอนโลดกุ้ง เพราะมื้อนั้นเพิ่นยืมแยงบ่าวหมีมาสอนกุ้งเพิ่นว่ามันหลาย ก็เลยสิมาสู่เพิ่นไปสอนกุ้ง ยายแปรน่ะเผาถ่านบ่
เขาค่ะ
ข่อยโทรมาก็คือบ่รับสายข่อยสิ
สากแวด
เพิ่นบอกว่าคันสิมาโทรมาก่อนเด้อยันบ่อยู่ บัดโทรหาสองสายมิดชีรี
สากแวดสากแวด สากแวดอยู่เทิง
อันนี้เถียงนาบ่มีก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นละ
สามปีสี่ปี
เออ บ่ได้มาปีสองปีแล้วล่ะ แต่ว่าสมัยตะกี้ตั้งแต่พ่อเพิ่นเสียใหม่ๆอ่ะก็เฮ็ดนากับบ่าวหมีเด้บ่าวหมีก็มาเฮ็ดนาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่มีคน ไถนาเนาะก็เฮ็ดร่วมกันปีนั้นน่ะ แต่ซุมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดกันเอง เลยข้าวเพิ่นปลูกได้ปีนี้ปลูกหมักถั่วหมักแตงข้าวโพด ก็เลยว่าสิมาส้มสวนเพิ่นเด้อเดี๋ยวนี้ แม่เพิ่นก็เผาถ่านอยู่พุ่นน่ะ ปลูกหลายสีพาไปเบิ่งแหน่ มันเป็นหมากแล้ว
ตัวเตี้ย เอ้า
โอ้อันนี้เถียงเพิ่น เถียงนาเพิ่นแต่จริงเฮือนเพิ่นอยู่ข้างบนพุ่น เอาปลูกมันพร้อมบ่นี่ เออเพิ่นใส่โซลาร์เซลล์ อีหยังคอยนึกว่าเสาต้นไม้บ่นี่ หลายคนว่าบ่หมีเป็นหยังกับยะอันเป็นหยังกับสาวโพสี สาวโพสีเป็นหลานเพราะว่า
เนาะ
คุณยายเพิ่นน่ะแม่ย่าเพิ่นน่ะย่าคือแม่ของพ่อเพิ่นน่ะ เออกับคุณยายบ่หมีหรือว่าแม่ของแม่บ่หมีน่ะเป็นพี่กับน้องกัน เนาะ
ถ้าเป็นน้อง
อืม
บ่เป็นหลาน เดี๋ยวจะ
เออปีนี้น้ำยังบ้านแห้ง ป๊าดคือปลูกข้าวโพดหลายแท้สิ
หลายตัว
ปลูกจักร้อยเนี่ยเออปลูกเป็นเป็นร่องบ่
ละ เออ
แล้วน้ำในใส่น้ำในนี่นี่
เออ
โอ้ยเดี๋ยวยังสิสอนอยู่ยาย ยังสิมาสอนอยู่ เบ้าหมีมักชีวิตแบบนี้พี่น้องเบ้าหมีแบบมักแบบ มักแบบธรรมชาติอยู่กับหัวกับสวนกับทุ่งนา ป่าไม้ภูเขาน้ำตกแบบนี้แหละเนี่ย อันนี้เอ้า ปลูกจากข้าวโพด ข้าวโพดม่วงเบิดบ่
พูดเขามัน
เอออันนี้ข้าว
อืมเขาฝน
อืม
เออ
เอาน้ำในซาหรือน้ำใหญ่นวลเนี่ย
อันนั้นอ่า
อ๋อไปสูบมัน เพิ่นปลูกข้าวโพดสองสายพันธุ์พี่น้อง ข้าวโพดขาวกับข้าวโพด ม่วง เอาแวนบุกลงมาบนจีน
โอ้ย
สีดอยู่นี่นะมีแต่นอน
ลง สี
มาเพิ่นปลูกหลายเท่าเด้นี่ โพดโพพี่น้องจ๋า กำลังออกดอกกำลังเป็นหมากแต่บ่งลงแบบนี้ต้องสีดด้วยนี่ มันแน่นอนลงแล้วนี่ แสดงว่าปลูกก้อนนั้น บ้านบ่มีอีกเนาะ
โอ้จะปลูกจะเข้าไปจะเข้ากันนะ
โอ้ยพุ่นพักเพิ่นน่ะ อันนั้นจะเป็น ต้นหอมผักซีผักกาดเพิ่น
โอ้ยเป็นจะเพิดละ
มาดูท่านผู้ชม บ่มีว่าอยากมาหลายมื้อแล้วบ่ได้มา
ได้บ่ ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะฮัตตาคายเป็นจะเพิดละฮัตโลกกันละ
มักทั่วอาใช่ว่าเห็นมักแตงเก็บแล้ว
เก็บเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว
ไอ้ ไอ้หอมแดงพุ่น ผักสลัดก็จนแก่จังแม่นปลูกแต่ยามใด แต่ว่าเพิ่นปลูกหลาย สระน้ำเพิ่นนี่น้อยๆนึงมันบ่พอดอกแต่ละปีมันก็แห้งแต่ว่า เพิ่นไปสูบน้ำมาจากอ่าสระอันอ่าเพิ่นพุ่นน่ะพูนทางนั้น สูบปล่อยน้ำมาใส่สระเจ้าของแล้วก็เอาจากสระเจ้าของนี่สูบขึ้น นี่ เพิ่นปลูกหลายแห้งคักข้าวโพดจักเม็ดจักไร่
อ่า
ทั้งหมักถั่วหมักแตง
อ้าวจ้ะ
โอ้ยของข่อยเป็นป้าอีกเดียวนี่
เป็นป่า
ข้าวโพดเพิ่นน่ะอัน ข้าวโพดขาวมีแต่ซ้ำนี่สิ
เพิ่งสอง
เออ
ยังก็ยังคือเป็นป่ายังคือเป็นป่า ป่า
อันนี้จะเป็นข้าวโพดม่วงนะพี่น้องข้าวโพดแหล่ แต่ว่านอนมาลงอ่ะ บ่ได้ย่างได้สีเออมันกินเนี่ย เห็นบ่นอนมาลงยอดแล้วสีดก็บ่ตายต้องแบบ เขาต้องมาจิ้มจิ้มนอนออก มักแตงบ่ค่อยงามเนาะ
อืมอืมอันนั้น
อันนี้มักแตงเพิ่นพี่น้องในไสเก็บขายเบิดบ่เนี่ย
ตัวนี้นั่นสามคู่สี่คู่นี่ยังไม่ได้เป็นปลูกพร้อมกันนะ
เบิ่งได้พี่น้อง อันนี้นอนเริ่มลงเลยเห็นบ่ บ่งเริ่มลงแล้ว มีแต่ข้าวโพดม่วงป๊าดปลูกหลายร้อยเลยจักไร่เนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกไร่พุ่นเด้
เฮาเฮาเฮาก็ปิดอันซ้ายซ้าย
แต่ว่าปลูกกะ ปล่อยน้ำเข้าเนาะ อาทิตย์ละเทื่อแบบสูบน้ำเข้า นอนเริ่มลงละใบไล่ๆน่ะ ถ้ามันลงยอดแล้วบัดนี้ออกหมากก็ลงหมากเด้ พอข้าวโพดเพิ่นแล้วกำลังเป็นดอกพี่น้องนี่ กำลังออกดอกออกซอดอก ปาดสี ถ้ามันลงกับบริยังต้องมา นอนที่มันลงดอกนี่ต้องมานั่นขานอนออกนี่ สีดก็บ่ตายเด้ มักแตงมักหลวงมักลายบ่ได้มีหมาก
เอาประมาณนั้นของผิดขายเบิดเลย
ขายเบิดละขายจักรอบละ
เอาของคือขาย
ของบ่มีน่ะมักทั่วบ่ได้ปลูกปีนี้มักแตงก็บ่ได้ปลูกเบิ่งในมักทั่ว
สองรอบ
มันล้มแล้วมันบ่อยากงามเนาะมันกูด
อืมของเฮาลมเราเป็นยังไง เฮาเป็นคนปลูกเองอันนี้เฮาเฮาก็เก็บสามรอบ
เบิ่งในพี่น้องมักทั่วแล้ว
ใช่เลยเป็นคนปลูก
มักแตงมักทั่ว คันล้มแล้วพวกประเภทเครือนี่ บ่ค่อยงาม
ขูด ขูดเบิด
เออนี่สูบน้ำลงมานี่แหละตักโคตร
เจ้าได้เท่าได้ปลูกถั่วเฮาก็บ่ฮู้คือกันเพราะมันเป็นดอกจะได้เท่าใด
เบิ่งพี่น้องข้าวโพดเพิ่นนี่ปลูกหลายแฮงคัก นี่พูดหันไปพูด พูด เออ หันไปรอบพุ่น รอบมาพี่ เดี๋ยวเพิ่นต่อไผ่มาแต่บ้าน เพิ่นก็ไม่เฮ็ดอยู่ทุ่งนาส่วนใหญ่นาเพิ่นน่ะเป็นนาดินทรายเออสมัยอันไม่เฮ็ดนาน้ำเพิ่นน่ะ ดำนาก็แข็งแข็งดินทรายดินทรายล้วน ไปหยัง เอออันนี้ข้าวโพดม่วงอันนี้ข้าวโพดขาว คือบ่เอาอหย่างมาใส่ใส่แต่ปุ๋ยล้วนๆบ่สี
ฝุ่นทำได้ปุ๋ยนำ
ไม่ใส่คือบ่เห็นว่าพุ่น
ขี้หมู ใส่ขี้หมู
มันต้องใส่ขี้หมูหลายๆแหม อันนี้แบบว่ามีแต่ดิน แต่เขาเจ้าขุดร่องแล้วก็ปลูกใส่ร่องเด้ พอเวลาหดมันสิง่ายปล่อยน้ำเข้าไปตามร่อง อย่างเดียวนี้ เฮ้อ
<laughs> ก็เอาเงินนะไปซื้อ ฝุ่นเลย
โอ้ย เห็นหน้าบ่ได้ขอเงินเดี๋ยวสิให้ดอกจักร้อย
เอ้าบ่ให้เฮ็ดนั่นได้ค่ะ
เอาผัวไปทางใดละสิคือบ่เห็นหน้าเห็นตา
หายหาย หาย
หายบ่แม่นป๋ากันแล้วบ่
อืมไปคนละที่คนละแดนแหละ
มาเบิ่งบ่มีอยากมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง อ่าเมื่อก่อนน่ะของน้าสาว ตั้งนั่นเนาะน้าสาวน้าสาวที่ปลูกอ่าสวนข้าวโพดน่ะ ก็เป็นอาเพิ่นเด้ เป็นน้องของพ่อเพิ่นสาวโพธิ์ศรีเนาะแต่ว่าคุณยายเพิ่นน่ะเป็นพี่กับน้องคุณยายบ่มี แต่ว่าปีนี้เราบ่ได้ปลูกข้าวโพด แต่ว่าสาวโพธิ์ศรีเพิ่นเลยปลูกเพิ่นเอาน้ำจากสระลาวพุ่นละพูดอยู่พุ่น สูบต่อมา เนาะ ป๊าดโธ่ แต่ว่าข้าวโพดนี่ปลูกรุ่นเดียวแต่ว่าบ่อนงามบ่อนบ่งามเด้ ย่างไปสุด
บ่ได้ สองสามได้
คือปลูกซับกันซะ
ซักแล้วมันบ่ออก
ปลูกซับกันมาแล้วแล้วมันงำกัน มึงเนี่ยพี่น้องข้างนี้ข้างนี้ข้าวโพดม่วง ข้างนี้ข้าวโพดขาว เอาปลูกซับกันมันก็ยิงกันตัว
ม้วนไปนี่แหละได้
คือบ่ปลูกมักอื้อใส่อันคู่กลางมันสิคืออันเสาเงินแล้วปลูกกันไหมยากมากเลย
เขาเจ้
แล้วจะได้หลายอย่าง เดี๋ยวปลูกห้างแต่ของซุปข่อยนะของอันยายรุ่นนะห้างกระซำนี่
มันคือคนมันคือต้นเตี้ยบ่
ใช่
เขาไปกับต้นเตี้ย
ข้าวโพดนี่
เออปีนี้นะ ไม่ได้สูง
เนาะแต่เก้าเดี๋ยวมันถ่วมหัวเนาะ
เออเพราะไม่เท่าปิ้นก็ออกดอกเลยเตี้ย
เป็นน้ำปีหรือเป็นน้ำพัน
มันเป็นน้ำปีหรือมันเป็นน้ำยังกันแน่
บ้านของอัน ยายเงินเนาะเวลาปลูกถ่วมหัวเนาะ
ถ่วมหัวเนี่ยมันของใครก็ถ่วมหัวอีแม่กูปีไก่ยังถ่วมหัว
สูง อันนี้ออกเริ่มออกดอกแล้วเนี่ย
เริ่มแล้ว
แต่มันคือเตี้ยแท้ปีนี้นะ
อืม คือบ่ปลูกอันมักอื้อแซนคู่มันยาย
โอ้ยนี่มันก็ยังฝุ่นบ่อยากพอนี่
เนาะ จุ๊บเจ้าต้องเอาขี้หมูใส่อีก อันนี้มันบ่แทบบ่อันนี่เลย ปลูกหยังก็ตามคันปุ๋ยบ่พอแล้วคือจบมันสิบ่งามมันข้าวโพดมันก็สิลั่งในบัดนี้ ต้องหาเร่งให้มันเขียวตลอด
บดอันอันนะ และสิใช้อีกรอบนึงสิยาบ่าย
เออใส่รอบสุดท้ายพอมันเริ่มออกดอกแล้วใส่รอบสุดท้ายแล้วคือปล่อยเลยทีนี้
อาจักพ่อบ่พอพ่อ บดช่องสอบไหน
ปุ๋ยนะ
เออ ปุ๋ยหมากับปุ๋ยบ่หมา
นอนเริ่มลงเจ้าฉีดยาอยู่เนี่ย
เพิ่นอันซื้อยาใหม่แล้วว่านที่กระเทิงวัน
แล้วเจ้าต้องขาน้ำตัวไหนเทนบ่มันกินยอดจนหยอบ่เลยนะ
ขาแล้ว มันอันน่ะโตอันแซมน้ำหลังได้นะ
เขาเขาโพดนะคันอันปุ๋ยบ่พอปุ๊บแล้วมันลั่งแล้วมันสิบ่เคยบ่มันเริ่มเหลืองแล้วนี่ คันมันลั่งแล้วมันสิหมากก็บ่ค่อยใหญ่ ที่เจ้าต้องใส่อีกรอบนึงแบบว่ามันออกดอกแล้วคือพอเลยบัดนี้พอมันเริ่มเป็น
ได้ มาอยู่บ้านนะเขาแน่ว่าใส่ฟุ้งบักโม่เนาะ
ออกดอกมันก็สิเม็ดฟัก
มันเราไม่ได้ใส่ฝุ่นเลย
เขาปลูกเป็นหลุมมันก็ดีอย่างหนึ่งคือเขามันใส่ปุ๋ยแล้วมันก็อันนั้นเนาะ
อันนี้มันน้ำไหลไป
อันนี้แบบว่ามันเป็นร่องยาวตรงเปลืองปุ๋ยเด้
เปลืองแล้ว
เปลือง เห็นบอกพวกต้นนี้น้อยมันล่างได้นี่
บอแซมน้ำหลัง
นั่นแล้ว คันเขียวเขียวมันต้องให้มันงามตลอดถ้านั้นคันมันล่างมันเริ่มอยากเหลืองมันจืดปุ๋ย
ก็มาใส่ขี้หมู ใส่ขี้หมูแล้วมันอยากเหลืองไหน
ต้องใส่หลายๆนะ คันใบหลายๆเห็นบ่บ่งมันลงอ่ะ คันมันลงยอดแล้วเจ้าไปดึงแล้วมันหย่อเบิดใบมันซอย เราต้องขาสีดมันก็บ่ค่อยตายเด้
จะเฮ็ดเตี้ย
เฮาเอาไม้น่ะจิ้มเอาเจ้าไปสีกมันน่ะใบมันซอย เอาไม้ลูกซีดนั่นเด้แทงแทง ของเพิ่นก็บ่งลงคือกันบ่ว่าของไผซุมื้อนี่ปลูกนี่ปลูกยากเด้ข้าวโพดน่ะ
กะทิบ่ลง
บ่งลง
ข้าวโพดหวานอันนี้นะอันต้นใหญ่ อันน่ะ
เริ่มออกดอกออกมา
ผู้ฟังนี่ไหนว่างอตายอยู่ไหน
อืม
นั่นค่ะเป็นบกโพดพันเตี้ย
เข้ามาก็เตือนคือกันเลย
เป็นพันมันเนาะ
ที่แรกนี่ว่าว่าพันใหญ่
เดี๋ยวก็พูดแล้วก็ถือว่าเขียวงามอยู่โอเคอยู่ผ่านเนาะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือหนอนเริ่มอยากลงแล้ว ถ้าดูแลบ่ได้นี่มันกินแท้ๆได้เวลามันออกซอดอกแหละ ตัวบ่งตัวนอนนั้นมันกินดอกมัน แล้วก็ลงหมากพร้อมเห็นบ่ใบลายๆนี่แม่นเบิดแล้วนอนลง
และอันโตมาแท้มันดังมันก็ใหญ่ไว้สนะได้นะ
นี่ใส่ปุ๋ยอีกขึ้นบ่นี่ คันใบลายนอนลงแล้วนี่ นอนเริ่มลงกันแล้วนี่
เออเพิ่นสิสิอยู่
ต้องฉีดยา
หางัวก่อน
คันปลามันลงยอดแล้วคือมันจบเลย
บักตัวนี่
มักมักช่วยไว้เป็นหมาก
บ่ บักตัวเพิ่นสิทานบุญเพิ่นอยู่บ่นะฮะเขาซอง
โอ้ยไปทางเดี๋ยวห้องกัน พูดก็ได้
เป็นหมากอีก ว่าเป็นหมาก มักตัวแล้วก็ปลูกหลายพี่น้อง
คน
แต่ว่าเพิ่นว่าสิไปปลูกมักแตงอยู่ให้พุ่นอีกเพิ่นไปขุดลักหัวไว้
มันใกล้น้ำกอกเด้
อาศัยไก่นำกอกสูบน้ำอยู่ข้างนอกพุ่นอันนี้มัน ข้าวโพดมันก็ปลูกหลายรุ่น
โอ้ยลองรุด กำลังขึ้นดอก
เออมักตัวเป็นดอกกันเด้นี่ มันบ่ขึ้นฮอดข้างซับสี
อ๋อมันใส่ข้างหน่อย
เนาะ
อืม
ข้างมันบ่พอ คือจังว่าไม้บ่หรือบ่ได้อยาก
มันบ่มามัดใส่
บ่มันเสียบเสียบแล้วก็ใกล้อันนี้ข้างมันหน่อยแล้วมันบ่ขึ้นฮอดข้าง
เดี๋ยวจะว่าว่าห้องก็ปลูกครั้งแรก ดีแล้วไม่ต้องจะเก็บ
ปีที่แล้วมันไปปลูกกับสาวสุยอยู่หน้าสาวสุย
ดีว่าห้องก็ปลูกครั้งแรกดีแล้วมันยังเป็นสมนี่มันยังงามสมนี่ ถ้าเราเป็นคนปลูกอันนี้นะ
เบิ่งนะพี่น้อง มักทั่วเพิ่นนี่ ก็โอเคอยู่ทั่วน่ะแต่ว่ามันล้มแล้วมันก็อยากกูดเด้ คันบ่เป็นเพียก็บ่เป็นหยัง ก็สิได้เก็บหลายอยู่แต่ว่าข้างมันหน่อยมันลามเครือพุ่น ข้าวโพดเรางามอยู่เด้อพี่น้อง พุ่น ปลูกหลายให้อยู่เนาะ ปลูกหลายซำนี่น่ะบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ ถือว่า โอเคอยู่ผ่านดูแลได้อยู่
หญ้าข้างน้ำหลายบ่ลูกคุดน้องนะแต่ละคืนบ่ได้อยู่
คือบ่จ้างรถขุดอีกจักหมื่นสองหมื่นสิได้ใช้น้ำ
ไม่มีตังค์นะ
อันสระเพิ่นให้สระนิดหน่อยน้ำบ่พอใช้พุ่นเด้ เพิ่นไปสูบอยู่ปูน
ยังอันนั้นไหน ยังเพียงนมอยู่ไหน
หน้าน่ะสาวเพิ่นสูบอันปล่อยน้ำมา
น่ายังเพียงนมอยู่ เพียงเอิกอยู่
อืม
มันเป็นตะกุบเลยนะคะ มาแล้วคุดแล้วนี่ เฮ้ย
กุ้งหลายบ่ยาย
จักแหละตอนมือเดียว
เอามาสอนมื้อนั้นเด้ค่ะ
ตอนนี้อะไรอยู่
มึงแน่น บ่งลงยอดมันล่ะ ข้าวโพดนี่นะ นี่ บ่งลงยอดไปแล้วมึงแน่
พ่อคนจีเจ็ดอยู่
ต้องขาก่อน ซีดกับซ้ำหนึ่งบ่ได้ออกเด้ปุ่น นอนลงยอด อันนี้ก็ห้างกระปลูกใหม่ นั่นแหละพี่น้องจ๋า เมื่อนี้ก็ว่าสิพามาสู่สาวสีลงสอนกุ้งเนาะ แต่ว่ามาส้มสวนพาส้มสวนกระโพดเพิ่นก่อนบ่มีก็บ่ค่อยมาว่าอยากมาหลายมื้อล่ะ เดี๋ยวสิไปเอาแยงมาสอนกุ้งต่อพี่น้อง ไปแล้วสบายดี
เออช่วยกันช่วยดีกว่า
เอานอนมันคือลงเบิดเลยแถวนี้นะ เบิ่งแน่นี่บ่ได้กินแท้ต้องสีด
มันบ่ได้คั่ว.